สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านกลับมาพบกับครูพงษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่น้องทุกท่านไปรับชมเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับผมเกมจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยการพัฒนาโคนขึ้นชอชิง7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิง4คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอชิง3เป็นม้าขวาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอจาน5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิง2คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นจอ6อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอชิง5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าซ้าย อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2นะครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าอีกตัวขึ้นเป็นม้าโยงซ้ายครับ เป็นศึกระหว่างม้าโยงขวาปะทะม้าโยงซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยทางด้านปีกซ้ายด้วยเบี้ยขอไข่4คู่ต่อสู้ยันเบี้ยขอไข่5ไว้ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาจะกินตัดเบี้ยครับ คู่ต่อสู้รู้ทันหลบเรือ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง2จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกปูเบี้ยคอ6ไปคอ5ครับผม ยอมเสียเปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยอีกตัวครับคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่3ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยอาจารย์นกกระจิบบ้างครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอ2คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคอ3ขึ้นมาคอ4ทำลายเบี้ยคู่ของ คู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกทิ่มสูงครับ อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุกครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่จอ8อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้เลือกนำม้ากลับไปตาเดิมครับตั้งรับนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาบุก โจมตีม้าโจมตีเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องยอมเสียม้านะครับผมนำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบ กินม้าครับได้เปรียบสับหมาก คู่ต่อสู้นำม้าถอยมากิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาขอไข่3ครับ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นขอไข่6อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปผูกเบี้ย คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกครับเกาะม้าไว้ คู่ต่อสู้นำโคนอีกตัวขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นขอไข่เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอชิงสาม คู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนครับ ผูกม้าไว้นะครับ อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องการแลกเรือครับ อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับผมหลบเรือ คู่ต่อสู้ถอยเรือลงมาใหม่ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาบุก จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยไล่เม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบใช้โคนเข้ามากิน ตอนนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ เป็นรองเบี้ยคู่ของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ทางหมากค่อนข้างเสียเปรียบ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องหาเสมอแล้วนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนมางอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยโคน คู่ต่อสู้นำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามาบุกไล่ม้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้ควรถอยม้านะครับมาไล่กินโคนนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปพลาดนะครับจังหวะนี้ ทำให้อาจารย์นกกระจิบคร่อมมาคร่อมโคนครับ ถึงแพ้เลยนะครับแต่คู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้ครับตัดสินใจ กินแลกเบี้ยนะครับอาจารย์นกกระจิบกินไล่ม้า คู่ต่อสู้ขอเสียงเล่นแล้วครับนำม้าขึ้นไปยอมแลกกับโคนอาจารย์นกกระจิบกินแลกครับ คู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบส่งม้าอีกตัวขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับผมกินรุกฆาตกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบกินรุก คู่ต่อสู้หลบ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเรือครับ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดอีกตัว ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ในจังหวะนี้ครับผม นี่คือเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ที่ท่านไปฝึกซ้อมทางออนไลน์นะครับผม หวังว่าจะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่าน ได้มาศึกษาได้มารับชม เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ